เรียบร้อยเชื่อมขวาก่อนแล้วไหลลงมาเรียบร้อยโอ้โหและคูณมาไหมเรียบร้อยเลยอย่างนี้เชื่อมวายเข้าไปวายเชื่อมยีราฟและเรียบร้อยโอ้โหขอบปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ super mega แตกไปทุกคนตอนนี้8,490 บาทครับทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายป้าทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Safari Wild ทุกคนสวนสัตว์ PG ทุกคนวันนี้เรามาได้ทุกคนโอ้โหเหลือที่คนละไม้ก็300 บาทครับก่อนอื่นเราขออนุญาตขยับไปก่อนเลย5 บาททุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยว่าไงทุกคนหมุนแรกคอเสืออย่าลงมาหมุนแรก combo J เข้ามาทุกคนแล้วไหลลงมานิดนึง combo โอ้โห J 10ทุกคนแล้วว่ายังไงไหลลงมาใหม่เรียบร้อยทุกคน scatter มาแล้วอีก one more จะได้ไหมอีกตัวเดียวเลยเหยียบต่ออีกนิดนึงโอ้โหเรียบร้อยเลย3 บาทแตกไปแล้วเหยียบลงมาทุกคนและไหลลงมาต่อยังไงครับม้าลาย A แล้วว่ายังไง Y 4ตัวไหลลงมาเชื่อมยังไงยีราฟและเหยียบลงมาใหม่เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega ทุกคนโอ้โห485 บาททุกคนแตกไปก่อนเลย ว่ายังไงทุกคนตอนนี้ว่ายังไงเราไปดูกันต่อทุกคนยาวๆได้เลยโอ้โหยังไงแล้วเหยียบลงมาใหม่ combo Q เข้าไปทุกคนแล้วได้ Y 3ตัวไหลลงมา combo 10 10ช้างเข้าไป Y มาเพิ่มอีก3ตัว combo ยีราฟ10ทุกคน Y 3ตัวมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนไม่หวาดไม่ไหวนะครับทุกคน super mega แตกไปแล้ว460 บาท เราไปดูกันต่อได้เพราะว่าไงตอนนี้โหยาวๆไปก่อนไปแล้ว10 บาทแล้วเหยียบลงมาทุกคน combo K เข้าไปมาแล้ว Y 1ตัวไหลลงมาเชื่อมยีราฟมาไม้ม้าลายมาแล้วโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลยอย่างนี้แล้วเหยียบเหยียบต่อเหยียบได้ใหม่ combo K ทุกคนแล้ว Y 5ตัวไหลลงมา combo A ควาง A ควางเก้ง Y 1ตัวเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โหก้อนโต super mega 1,608 บาทครับทุกคน ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่าไงตอนนี้โหยาวๆไปเลยเป็นว่าซัมเบ้และเหยียบมา combo 10ทุกคนได้ Y มา1ตัวไหลลงมา combo K K ช้างม้าลาย Y 3ตัวโอ้โหเชื่อม lion เรียบร้อยเงินรางวัล โตทุกคน super mega 1,120 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนโอ้โหตอนนี้บึ้มบัมซัมเบ้ของจริงทุกคนไปลุ้นได้เลยเป็นละ30 บาทและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอีกหน่อยนึง combo K เข้าไปทุกคนได้ Y มา3ตัวไหลลงมา combo A ตอนนี้และเหยียบซ้ายลงมาต่อเชื่อมช้างเข้าไป Y 4ตัวไหลลงมา combo 10แล้วไง Y มาเพิ่มอีก3ตัว combo K ทุกคนแล้วได้ Y ข้างขวามา1ตัวโอ้โหแต่ไม่มีตัวเชื่อมทุกคนอย่างนี้ super mega แตกไปก่อนเลย2,568 บาท และเราไปลุ้นกันต่อได้ทุกคนว่าไงตอนนี้โหยบุมบัมซัมเบ้ของจริงไปลุ้นกันต่อและเหยียบลงมาใหม่ combo K เข้าไป Y 1ตัวไหลลงมาเชื่อมเชื่อมมาไหมและเหยียบมาเรียบร้อย combo A Y 5ตัวไหลลงมาเชื่อมสิงโต Q และเหยียบลงมาต่อเรียบร้อย super mega 4,810 บาท ว่ายังไงตอนนี้ทุกคนไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยครับทุกคนโอ้โหบุมบัมซัมเบ้และเหยียบลงมาใหม่ทุกคนไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคน combo J Y ยังไงแล้วได้ Y มาหนึ่งตัว combo lion แล้วได้ Y ซ้ายยังไงเชื่อม A Y 2ตัวซ้ายเชื่อม10ทุกคนและ Y ขวาตรงกลางมาแล้วโอ้โหและเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ก้อนโตธรรมดา630 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนไว้ไงตอนนี้โหยบึ้มบัมซัมเบ้ของจริงทุกคนไปทุกคนต่อไปละ50 บาทและเหยียบลงมาใหม่ combo J ไปทุกคน Y 5ตัวไหลลงมาอย่างนี้ combo K Lion และเหยียบซ้ายลงมาต่อเชื่อม10ไปแล้วทุกคนยังไง Y 1ตัวไหลลงมาเชื่อม A เข้าไปทุกคนโอ้โหและเหยียบลงมาใหม่ combo Lion ม้าลายนั่นแหละทุกคนเรียบร้อยเลยโอ้โห4 บาทม้าลาย Lion สิงโตเงินรางวัล super mega 3,927 บาทครับทุกคน ว่ายังไงตอนนี้ทุกคนขอแบบบึ้มบัมซัมเบ้อีกสักตาได้ไหมตัก7,000ได้ไหมตอนนี้เลยเยี่ยมลงมา Y หนึ่งตัวไหลลงมาเรียบร้อยเชื่อมความไปก่อนแล้วไหลลงมาเรียบร้อยโอ้โหและคูณมาไหมเรียบร้อยเลยอย่างนี้เชื่อม Y เข้าไป Y เชื่อมยีราฟและเรียบร้อยโอ้โหขอบปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ super mega แตกแล้วทุกคนตอนนี้ 8,490 บาทครับทุกคน แล้วว่าไงทุกคนตอนนี้ได้เยี่ยมลงมา combo KA เข้าไปทุกคน Y สี่ตัวไหลลงมาเชื่อมควางควางไปแล้วแล้วเยี่ยมลงมาใหม่ยังไงยีราฟไปต่อมาไหมแล้วเยียบเรียบร้อยทุกคนอย่างนี้ก็รางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนแตกมาทั้งหมดเลยโอ้โห 7,584 บาทครับทุกคน โอ้โหสำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย